สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักห้องส้มโอทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูรสนะคะ สัปดาห์หน่วยการเรียนรู้ในเรื่องสีและสัญลักษณ์นะคะ สีและสัญลักษณ์นะคะ พอพูดเรื่องสีนะคะ คุณครูขอแนะนำเด็กๆก่อนนะคะ สีที่เป็นแม่สีนะคะ พอเด็กไปเรียนประถมหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กๆจะเรียนรู้เองนะคะ จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เป็นแม่สีนะคะ ทีนี้ในหน่วยการเรียนรู้สัปดาห์นี้นะคะ จะเน้นในเรื่องของสีและสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ จะมีสีของธงชาตินะคะธงชาติไทยของเรามี3สีเด็กๆรู้อยู่แล้วนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ สีของธงชาตินี้จะมีทั้งหมด3สีเด็กๆทราบดีอยู่แล้ว เวลาเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆจะได้ยืนตรงเคารพธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาติกันทุกคนนะคะ ต่อไปสีต่อไปที่เด็กๆควรเรียนรู้ก็คือสีของสัญลักษณ์ประจำวันนะคะ ในสัปดาห์หนึ่งมี7วันนะคะ คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ จะมีสีประจำวัน วันอาทิตย์ สีอะไรคะเด็กๆ สีแดงนะคะ วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้ม หรือสีแสดนะคะ วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงค่ะนะคะ เด็กๆคงทราบดีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูมีสัญลักษณ์ของสีอีกอย่างหนึ่งที่จะมาแนะนำกับเด็กๆนะคะ คือสีของสัญญาณไฟจราจรนะคะ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว ทราบไหมคะ สัญญาณไฟจราจรหมายความหมายมีว่าอย่างไร สีแดงหมายความว่าหยุดใช่ไหมคะ สีเหลืองเตรียมพร้อมหยุดนะคะ สีเขียวนะคะ สัญญาณไฟสีเขียวหมายความว่ารถแล่นไปได้นะคะ หรือไปได้นะคะ สีเขียวนะคะ คุณครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูมีเรื่องที่จะแนะนำเด็กๆ คือสีที่ได้มาจากธรรมชาติ เด็กๆคงจะทราบดีแล้ว อย่างสีแดงได้มาจากอะไร แตงโม อันนี้เป็นพืชผักผลไม้ สีเขียว สีธรรมชาติได้จากอะไรคะ สีเขียว ใบไม้ ใบผัก มีทั้งเขียวอ่อนแล้วก็เขียวแก่นะคะ แล้วก็สีม่วงล่ะ มะเขือกะหล่ำปลีสีม่วงนะคะ สีธรรมชาติ สีส้ม สีแครอท สีอะไรอีก ทราบไหมคะ สีเหลือง โอ้โห ลูกฟักทอง ลูกใหญ่ๆเลย ปอกเปลือกออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นพืชผักที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เขาเรียกว่าสีที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ ทีนี้สีในชีวิตประจำวันของเด็กๆ บางคนอาจจะชอบในเรื่องการแต่งกายนะคะ อย่างเช่นครูรถวันนี้วันอังคารใส่เสื้อสีชมพู เป็นสีประจำวันอังคารใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะครูรถมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสีและสัญลักษณ์กับเด็กๆวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ